การกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จากสหพันธ์จักรยานนานาชาติดีไซน์ชาวแอฟริกาใต้จักรยานนานาชาติชาวอเมริกัน และผู้เข้าคณะผู้ดำเนินการการจัดการอบรมนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย และมิสเตอร์ไมเคิลโนนา วิทยากรจากสหพันธ์จักรยานสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลา แปด วันอบรมหลักสูตรนี้สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ
แล้วก็น้องแก้วนวพร พวกนี้ก็ผ่านการอบรมเลเวลสองมาที่ได้รับการคัดเลือก มาก็รับการอบรมในระยะเวลาอบรมแปดวัน เดิมเนี่ยเขาเห็นว่าหลักสูตรนี้ มันต้องถอดน็อตทีละตัวทีละตัวเนี่ย สามสิบคน อันนี้คือสิ่งที่ สมาคมจักรยานได้ทำไปรับเงินเดือนโค้ชเราผ่านเลเวลสองแล้วต่อไปก็คือจะไปเป็น International Commissaire ต่อไปจะมาเข้าเรียนเนี่ย สามารถเรียนตามไปด้วยได้ที่ผมคัดเลือกเนี่ย เอาผู้ที่อยู่กับทีมนะ เพราะว่าท่านกลับไปแล้วท่านจะไปใช้กับทีมได้ซ่อมรถยังไงคือสิ่งที่เรา อบรมไปแล้วก็เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นานาชาติอาจจะไปช่วยแต่ถ้าเป็นผู้ตัดสินก็มาทำหน้าที่ซะ อันนี้ก็คือสิ่งที่สมาคม ที่จะต้องดูแลท่าน สมาคมออก certificate ให้ แต่แต่ของแจ้งมาแต่จำนวนสามสิบเนี่ย จะจะผ่านสักกี่คน พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย นะครับมีพี่เลี้ยงเยอะ มีเปตองมีแก้ว พิจิตร ระยะทางรอบบึงสีไฟ สิบจุดสอง รอบนั้นจะมีบึง มีบัวนะครับมีแลนด์มาร์คมี พันไม้พันอะไรมีนกมีอะไรฝึกเขาเนี่ยท่านก็จะได้ถ้วย เรียกว่าถ้วยถ้าฝึกสอนถ้วยปีดาก็คือถ้วยนักกีฬานะครับเพราะปีพี่ปีดาเนี่ย ใน กีฬาเอเชียเกมครั้งที่หกเนี่ยแกได้ถึงหกเหรียญทอง
อย่ามองกล้องนะคะ นะคะ ดูค่ะ แล้วนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขออนุญาตถอดแมสค่ะหนึ่งสองสาม
ว่าวิธีการทำรถก็คือต้องใช้เครื่องมือที่มันถูกต้องถูกประเภทมัน โอเค
Tools every mechanic needs is this, this. With the Allen key, oh, it's too loud. With the Allen.
เลยได้ยินไหม
I'll try. With, with the Allen key, basic repairs are just with these.
ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำรถใช้หกเหลี่ยม
For all bikes.
เราเรียกครีมตัดสาย ตรงตัวเลยครับ เคเบิลคือสายคัตเตอร์
New bicycles with electric shifting and hydraulics, you don't need it anymore. This is for new bicycles. This is maybe the most important tool.
บอกว่านี่เป็นเครื่องมือที่